อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันณพวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะ จังหวัดศรีสะเกษเปิดโครงการบูรณาการกลไกการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลต้นแบบ การพัฒนาสังคมและสวัสดิการเพื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ที่ห้องประชุมโรงแรมพรหมพิมาน จังหวัดศรีสะเกษ นายประทีปกีรติเรขา ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ ได้เป็นประธานเปิดโครงการบูรณาการกลไกการดำเนินงานในพื้นที่ตำบลต้นแบบ การพัฒนาสังคมและสวัสดิการเพื่อก้าวสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีผู้ที่เข้าอบรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ประกอบด้วยคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลเชิงบูรณาการ ผู้นำชุมชน และแกนนำในพื้นที่ตำบลต้นแบบจำนวน สาม ตำบล ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลซำ อำเภอเมืองศรีสะเกษ องค์การบริหารส่วนตำบลโรงตาเจน อำเภอขุนขันธ์ และองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเพิ่มพูนความรู้ และทักษะให้แก่คณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาตำบลเชิงบูรณาการ ผู้นำชุมชน และแกนนำในพื้นที่ตำบลต้นแบบทั้ง สาม ตำบล เพื่อนำไปถ่ายทอดให้กับประชาชนในพื้นที่ และเพื่อเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ค่ะ และสำหรับประเด็นนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปรับฟังจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
เจริญพรการพัฒนาตัวเอง พัฒนาชุมชนหรือพัฒนาประเทศ เพื่อไปสู่ประชาชนอาเซียนนั้น จะต้องอาศัยอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่คือ รากฐานของความเจริญ มีสี่อย่างด้วยกัน คือฉันทะ นั่นเรียกว่าความรักในงานที่ทำ สอง คือวิริยะ คือความเพียร สาม จิตตะ คือความใส่ใจ และวิมังสา คือการดูแล กิจการงานต่างๆ ไม่ให้มีความสะดุด ไม่ให้มีปัญหา ขอเจริญพร
ค่ะ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะ ที่มีข้อคิดดีๆให้เราค่ะ สำหรับทันข่าวทันธรรมนะคะ ได้หมดเวลาลงแล้ว กลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่